ไม่ไหวแล้ว
ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ช่องฟาร์มมงคลชัยนะครับมื้อนี้เสาร์วันที่ 27 สิงหา 2568 พาพ่อแม่พี่น้องมาสำรวจราคาควายตลาดบ้านคำบงนะครับ เสาร์ที่ 27 สิงหาคมนะครับ ตลาดน้อยๆซื้อขายแลกเปลี่ยนกันเพื่อไปตลาดใหญ่นะครับ เวียดนามก็เข้ามาครับมื้อนี้ เวียดนามก็มาเข้ามาซื้อตลาดนี่ มาหาซื้อควายมากดราคานำตลาดน้อยๆ นะครับ เวียดนามเลยคนไทยก็บอกว่าบ่ได้ขายให้แล้วนะครับ เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปเบิ่งราคาควายลองเบิ่งนะครับ เบิ่งราคาควายลองเบิ่งมาเอาเปิดเนี่ย พอดอนพอดอนใหญ่ครับนี่ อัน พอดอนใหญ่
ไปขอพัน
พอพันได้ยักปีแล้วครับนี่ ได้ยักปีแล้วครับ
เขาส้นสามแล้วล่ะ
ที่เข้า3 ปีแล้ว
เนี่ยซ่อนมาท่านใกล้ดอก
นี่เข้า3 ปีแล้ว สูงเท่าใดวะครับ
สูง145ว่า
145บวกลบนะครับ145บวกลบ ลูกพ่อใดล่ะครับนี่
อาจารย์จบ
เพิ่นว่า
โลกบักดังก่อนเริ่มก่อนเริ่ม ลงมังกร
ลูกมังกรขาว
เอาก่อน
ลูกเจ้ามังกรขาวนะครับ3 ปีนะครับ สูง145บวกลบ ตันทื่อลือนะครับ ดูกเดียวก็ดี เขาหางช่วงท้ายดีนะครับ ไข่เครื่องเพศตรง เครื่องเพศตรงดีนะครับ เครื่องเพศตรงดีหางเงี้ยวเลยเข้าดีอยู่ นะครับ นะเขาฟังนี่เปิดไว้เท่าไหร่หรอครับ
เปิดไว้56
เปิดไว้56,000 บาทนะเปิดราคาไว้56,000 บาทเลยครับเด้อ ลูกมังกรขาว3 ปีกว่า145บวกลบเอาผู้ใดสนใจเอาฝากเบอร์ไว้นะครับ
เบอร์098
098
196
196
2350
2350
พอรอด
เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามเบิ่ง
พอรอด
เท่าใดก็ครับราคา
56,000
56,000 บาทนะต่อรองได้นะครับเอาพอหลอดได้ครับเด้อ
พอรอด มันเสียไว้แล้วนะ
ครับครับครับ ตามเบอร์โทรละโทรมาสอบถามรายละเอียดเบิ่งนิสัยดีเนาะพ่อเนาะ
ใจดีโห
โอ้ดี
เล็กน้อยจับก็ได้ไฟก็ไปก็ได้โหเองไป
ครับ เอา 56,000 บาทโทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งโจโจก็มาได้พอเด้อ
ครับ
ครับผม เมียจามตัวหนึ่งครับเพิ่นบ่ได้ลูกมา สูง140บวกลบเนาะ140บวกลบผ่านลูกมา2 ตัว ผ่านลูกมา2 ตัวแล้วครับ เพิ่นว่าลูกที่3ในท้อง ทับพ่อใดไว้ว่าเอกมงคลสิ ทับพ่อเอกมงคลไว้นะครับ เพิ่นบ่ทันได้ตรวจท้องนะท่านบ่ตรวจท้องวัดแล้วสูง140บวกลบเด้อครับเด้อ140บวกลบผ่านลูกมา2 ตัวลูกตัวที่3ในท้อง นะครับลูกตัวที่3ในท้อง เปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
40ครับ
เปิดราคาไว้ฮะ เปิดราคาไป40,000เนาะตัวนี้เนาะ เพิ่นว่าทับแล้วในท้อง เอกมงคล แต่ว่ายังบ่ตรวจสูง140บวกลบเปิดราคาไป40,000เปิดราคาไป40,000 บาทนะครับต่อรองได้เลยครับเด้อแต่ว่าทองยังบ่ได้ตรวจทองยังบ่ได้ตรวจเขาหางช่วงท้ายงาม ตัวนี้ 40,000 บาทต่อรองเอา นะครับเอาตัวนี้ได้บาทแม่สาวน้อยเด้ แม่สาวน้อยนี่ 13,000 เนี่ย ห่างนบเล่า เตรียมบัญชีสิเขียนนี่ 13,000 ครับตัวนี้ 13,000 บาทนะ 13,000 บาท 13,000 บาทต่อรองได้เอาฝากเบอร์โทรนะนี่ต่อย นี่ต่อย
064
064
806
806
8753
8753นะครับแม่นี่ 13,000 บาท แม่นี่ 40,000 บาทต่อรองเอา นะครับสนใจก็โทรสอบถามตามเบอร์โทรเราให้ไว้นะครับตามเบอร์โทรเราให้ไว้เด้อครับเด้อ เนี่ยแม่นี่เป็นเอาไปไว้ครับสูงดี 40,000 บาท140บวกลบนะครับแม่น ก็ลองสอบถามตามเบอร์โทรเพิ่นเอา เพิ่นยังบ่ตรวจท้องนะครับยังบ่ตรวจท้อง จังโทรสอบถามเพิ่นเบิ่งพุ่นล่ะเขาหางช่วงท้ายดีครับ แม่นนะ จังโทรสอบถามเพิ่นเบิ่งรายละเอียดต่างๆนะครับเนาะ นี่ ฮะ 40,000 กว่าพันนะครับ ขายเวียดแล้วติ โอ้ย 40,000 กว่าบาทพันนะขายเวียดแล้วครับลูกพ่อใดล่ะครับนี่
ไอ้ลูกกันนี่ยังล่ะ ลูกตัวไหนจำไม่ได้
40,000 กว่าบาทเราขายแล้วพันนะ 40,000 กว่าบาทขายแล้ว
ไอ้เสียได้
ขาย เวียดนาม
เดี๋ยวนั่น
ขายเวียดนามเวียดนามเขามาฮอดพี่แล้ว
เดี๋ยวนั่นผมว่ายังไง
สองไอ้ 40,000 กว่าบาทพันนะครับ ขายแล้ว อย่างใหญ่เลย นะครับ พอพัน 40,000 กว่าบาทพันนะครับ
ห้อง50,000
แม่ลูก แม่ลูกลูกแม่ เวียดนามเนี่ยครับเวียดนามมาซื้อแล้วครับ แม่ลูกลูกแม่ แม่ลูกลูกแม่ 38,000 ติ ฮะ
เอา7,000เลย
เท่าไหร่ครับนี่ เท่าไหร่เสีย
หลักสี่หลักสาม
37พันนะ37ครับ37แม่ลูกลูกแม่ครับ เป็นเดียว 37,000เวียดนามให้ 32,000เวียดนามให้ 32,000นะครับ ที่รอดเวียดนามมาพุ่นเวียดนามเขามาฮอดปีนะครับ เวียดนามเขามากดราคาฮอดตลาดน้อยขมง นั่นลูกตัวแม่ลูกเพิ่นครับ ลูกตัวแม่ลูกเพิ่น จับหนังไว้ก่อนละ เนี่ยต่อรองคนต่อรองกันนะครับ
ซื้อแล้วซื้อแล้วเอาสิ
37แม่ลูก37
ได้ป่ะพ่อ
ลูกแม่เพิ่นก็อยู่137 38นี่แหละครับลูกแม่เพิ่น ค่อยสิลูกสอง ค่อยสิลูกสองติดแม่เนี่ยแล้วลูกเพิ่นครับลูกเพิ่น เวียดนามให้32เพิ่นเดียว37
แม่มันตัวใหญ่
แม่ลูกเตียว37อ่ะ เตียว37เวียดนามให้2,000เวียดนามให้2,000พะนะครับ32โอ้ย คนไทยซื้อได้หรือ เอาฮู้แล้วฮู้แล้วราคาซื้อฝากขายแน่นี่
ลงมาเต็มที่เลย
ฝากเบอร์โทรแน่นี่
ฝากเบอร์โทรเนี่ย ฝากเบอร์โทรนะครับ
เดี๋ยวบ่ซื้อเดี๋ยวเวียดนามบ่ให้เพิ่นสิซื้อดอก
ฝาก
ทางบ้าน
ท่ามนี่ฝากเบอร์โทรให้เพิ่นนี่เพิ่น แล้วจำเบอร์บ่ได้ครับ
อ้วนอ้วน อ้วน
เอาฝากเบอร์โทรได้แม่บ้านคุ้ยแม่ลูกนี่ ฮะ ฮะ
พ่อจะเอาบ่จ้า
เอาสิเอาขายทาง YouTube ให้เบอร์ใดครับ
099
099
334
334
0297
0297เอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามเบอร์แม่ลูกได้ครับเด้อเอา พันลูกเจ้าไม้ครับนี่กำลังลงรถกล้วยยักเดือนก็ครับ15 เดือน กล้วย15 เดือนพนับลูกไส้เจ้าไม้ โอ้บ่มัน140เลยสิ140น้อยๆนะครับลูกไส้เจ้าไม้ครับ ลูกไส้เจ้าไม้
ถ้าเจ้าไม่25 เดือนครับ
ใบหลอดเอกสาร 25 เดือนพนะครับ เขาหางช่วงท้ายดี25 เดือนลูกไส้เจ้าไม้ โอ้ดูแข้งดูขาใหญ่ดีนะครับ ดูแข้งดูขาใหญ่ดีลูกไส้เจ้าไม้เครื่องเพชรตรง 25 เดือน 25 เดือน สูงกระสี สูสี130 140พุ่นละครับนี่25 เดือนเนาะเปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับบัดนี้ เสีย
26,500ครับ
เปิดราคาไว้26,500 บาทนะครับ26,500 บาทเราเปิดราคาไว้กล้วย25 เดือนลูกไส้เจ้าไม้เอาฝากเบอร์โทรไว้เนี่ย
080
080
417
417
8617
8617เนาะลูกไส้เจ้าไม้25 เดือน สิสูง140 บวกลบอยู่ดอกครับ140บวกลบอยู่ดอกครับ เราห้อง25โทรสอบถามต่อรองอ่ะ เป็นพอคุ้มพุงจับสัตว์ ตัวนี้หนาดีนะครับ ลูกไส้เจ้าไม้นะโทรสอบถามละเอียดเพิ่นเบิ่งด้วยครับเด้อ มาเบิ่ง ควายแม่ลูกลูกผู้ให้ลูกแม่ครับ แม่ลูกลูกแม่ย่างดี สูงเท่าไหร่ครับนี่แม่140 140บวกลบอยู่นะครับควายลูกตัวสามติดแม่ที่ ลูกนี่ยังมาอันนี้ครับ
เขาซื้อไป140,000
แม่ลูกลูกแม่ครับนี่ โอ้ยลูกลูกแม่ย่างดี ลูกตัวที่ สามหรือสองติดแม่แม่เพิ่นทับไปครับ แม่เพิ่นทับไปอีกไป
โอ้ยบ่ได้สอเขาครับ
พี่บ่ได้สอไว้เพิ่นซื้อมาคือกัน
ขายให้
นั่นเขาบ่ขายให้เลยฟ้าวซื้อจ่ายเงินขึ้นรถเลยเห็นบ่ ขายซื้อน้ำผัว คือซื้อน้ำเมียบ่นี่ ซื้อน้ำเมียหรือซื้อน้ำผัว
น้ำผัว
พี่โอ้ยตายถามเมียไปนอกบ่นี่
เมียไปเฮ็ด
สอท่อว่า ฟ้าวจ่ายเงินเราขึ้นรถเลยพะนะย่านขืนถ้าเมียเลิกงานมาย่านบ่ขายพะนะ ห้องเท่าไหร่ครับนี่ราคา
ห้อง44ครับ
ห้อง44,000 บาท แม่ลูกลูกแม่44,000 บาทแม่
เขาขายไป140,000
ตะกี้ขายให้เพิ่น140,000โอ้ยเจ้าก็ไปฆ่าเจ้าไปให้เขาเจ้า
ก็เลยซื้อไปมันเขา
เนี่ย โอ้ย44,000นะครับบัดนี้เหลือราคา ลูกแม่ย่างดีออกมา เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับสต
081ครับ
081
047
047
6083
6083ผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่ง
4หาคม
อยู่บ้านสี่หาคมมันบ่เอาโทรมาหาเราโลดอยู่บ้านเราก็มีสี่หาคมอยู่
แล่นไป
เรียนไปเบิ่งโทร สอบถามละเอียดเบิ่ง
ว่าแต่จะไปลัก
ครับ 44,000ครับแม่ลูก แม่140บวกลบนะครับ โทรสอบถามรายละเอียดเบิ่งนะครับ โทรสอบถามรายละเอียดเบิ่ง44,000 บาทตามเบอร์โทรกันเด้อครับเด้อแม่ลูกลูกแม่ย่างดีครับ แม่ลูกลูกตัวแม่ย่างดีครับ เอ๊ะตัวใหม่คือตัวเก่านี่
ไม่ มันยังคือกัน
มันคือกัน
หลงละ
เว้ย อีดอนหน่อย อีดอนหน่อย
จักบาทนะครับบัตร92ครับ
แม่น
โอ้ มันตัวนี้แห้งกว่า
แม่ดอนนะครับ
ตัวนี้
แม่สาวดอนหน่อย
ไข่มุกขาวครับไข่มุก
ลูกสาวไข่มุกขาว
สาวไข่มุก
ลูกสาวไข่มุกขาวดอนหน่อย พุทธนาเขา ดีดีลำโต บ่ต้องห่วงนะครับ ยิ่งกว่าพ่อเจริง ความดีแยกแม่มาเรียบร้อย นะครับ เป็นเสียกเป็นหยังแล้ว เอาบ่สนเข้าให้เพิ่นดิพ่อน่ะบ่สนเข้าให้เพิ่นสิ
ไหนมันเป็นได้ใส่
เอา ไอ้สนเข้าบ่ครับอยู่ทั้งรถน่ะนะสนเข้าบ่ พี่เท่าใดก่อนนี่ไอ้คม 22,000 บาทนะครับเอาฝากเบอร์โทรแน่แม่สาวดอนน้อย ฝากเบอร์โทรแน่พ่อ
089
089
278
278
0739
0739นะครับดอนน้อย ลูกไข่มุกขาว
ลูกไข่มุกขาว
22,000 22,000 บาทต่อรองเอานะครับคุณ ไผ่ หางยาวเลยเขาโอ้เขาหางช่วงท้ายดีครับ เขาหางช่วงท้ายดีครับครับ 22,000 บาทต่อรองได้ ต่อรองได้สนใจก็ตามเบอร์โทรที่เพิ่นให้ไว้เด้อครับเด้อ ตลาดคำบงครับน้อยๆแต่ว่าควายเขามาดีครับซื้อขายแลกเปลี่ยนกันเพื่อไปสู่ตลาดใหญ่ครับ เวียดนามเขามาครับมื้อนี้ เวียดนามเขามาซื้อเอาหมด เวียดนามเขามาซื้อเอาหมดเลยตัวใดพ่อซื้อนะครับ เวียดมาเจ้าคือบ่ของมาฝากพี่น้องเจ้าเวียดนามอ่ะ
โอ้ยว่าแม่เขาบอกว่า
โอ้ยเนาะ
มีอยู่ 3 ตัว
ใช่ 22,000 บาทห้องหาแม่นี่นะครับ สนใจโทรสอบถามเพิ่นเบิ่งนะครับเด้อ แม่ออกมาแล้วหลวงพ่อก็มาแล้วบัด เอาหลวงพ่อ
หลวงพ่อ
บ่ท่านให้พรแล้วบัดนี้
นี่บ่
ครับ
หลวงพ่อหลวงพ่อสันตสีกา
<laughs> เนี่ยครับบนแม่สอท่อก็มาดีดีกองเขากับแนวกินหน่อไม้ตั้งหาก บนผู้กินก็กินดีดีลุงดำก็โอ้ยแก่รถ เนี่ย บรรยากาศตลาดคำบงครับง่ายๆพุ่นล่ะกองเขากองน้ำมาแล้วหน่อไม้ก็มี
ไปแล้ว
หน่อไม้ก็มี นะครับนี่ครับบรรยากาศตลาดบ้านคำบงนะครับซุมื้อนี่ควายนับได้โตนับโตได้นะครับมื้อนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณ13ตัวนะครับควายอยู่ตลาดบ้านคำบง ตลาดใดก็สร้างนะครับซุมื้อนับโตได้นะครับ แต่ว่าคนนับบ่ได้เพราะว่าคนหลายกว่าควาย คนมาหลายกว่าควายนะครับ จังซี่น้อยๆแน่ๆเขามาแล้วครับ นี่ครับ มาแล้วครับตลาดบ้านคำบงเด้อครับเด้อควายนับได้ประมาณ15ตัวครับเมื่อตลาด ใดก็สร้างครับซุมื้อนี่นับได้แล้วเวียดนามมากวดเอาหมดแล้วนะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับควายผู้ควายแม่ดอนเขากวางเด้อเป็นราคาเด้อครับเด้อ ต่อไปเฮาสิได้เลี้ยงควายดอนล่ะครับผมว่า เลี้ยงควายดอน ตัวแม่เขากวางเขาแก้วกวางๆใหญ่ๆนะครับ มันเป็นราคานะครับควายดอนเขาเจ้าไปเฮ็ดยาพะนะครับ เวียดนามซื้อไปกินจีนเอาไปเฮ็ดยาพะนะครับฝากพ่อแม่พี่น้องให้คิดเด้อครับเด้อ ครับ พูดล่ะ ครับสวัสดีครับได้หยังมาครับนี่ ซักซ่าโพดปืนบ่ท่านเวียดนามดอกคุณเวียดนามซื้ออย่างเดียว เวียดนามซื้อเลยคนไทยได้ไปให้กำไรเวียดนามเด้อบ้าน นะครับคนไทยได้ไปให้กำไรเวียดนามนะครับ คนไทยได้ไปให้กำไรเวียดนามนะครับ จังสี่เขาเอาแม่มันแต่ว่าลูกก็ขึ้นรถแล้วครับ ลูกก็ขึ้นรถแล้ว เอามือนี่แม่เพิ่น เบิ่งแม่ลูกคมหน่อยๆมันก็น่าจักบาทคือว่ามีผู้มาถามเพิ่น แม่ลูกโคมน้อยนี่จักบาทพอ หรือพอ ใช่ครับ เท่าไหร่ครับนี่20,000ลูกแม่สิ ลูกแม่อย่างดีลูกแม่สูง130กว่าห้อง20,000ห้อง20,000ลูกสร้างอุดรคุณละโอ้ขาวจันพันเนี่ยครับ 20,000 พันนะครับแม่ ลูกแม่ลูกสร้างอุดรนะครับ ควายลูกแรกนะครับแม่นี่กับลูกแม่ให้กันสิครับ
ลูกปูครับ
แม่นี่ลูกผู้ห้อง19เนี่ยผู้เล่าเสี่ยวแม่ ห้อง19ห้อง19นะครับแม่ลูกลูกผู้ ควายลูกแรกนะครับเอาฝากเบอร์โทรไว้เนี่ยพ่อ
085
085
741
741
8299
8299เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งโคมนั่น แม่ลูกลูกแม่ลูกสร้างอุดรอันโคมนี่แม่ลูกลูกผู้นะครับคือสิลูกแรกทั้งสองตัวละ โคมนั่นเราห้อง20,000โคมนี่ห้องเท่าไหร่19ครับโทรสอบถามตามเบอร์โทรเพิ่นเด้อครับเด้อเอาสุกๆมันหมานเด้อพอเด้อ โอ้แม่ลูกลูกแม่เป็นเอาได้อละครับห้อง20,000แม่ตัวเอาทนทำ นะแม่ลูกลูกแม่ยังดี20,000เพิ่นนะครับลองห้องไว้ โทรสอบถามเพิ่นเบิ่งนะครับเนาะ <coughs> นี่บ่นก็ได้ทั้งงัวมาก กล้วยซื้อว่าเป็นนี่บ่นก็ได้โอ้ยเนาะ ตลาด บ้านเฮานะครับตลาดน้อยๆและซื้อขายแลกเปลี่ยนกันนะครับคำเว้าคำจาก็เว้าง่ายๆนะครับเด้อนะครับแต่ว่าอยู่ในความสุภาพอยู่ดอกนะครับ พ่อแม่พี่น้อง เขามารับชมรับฟังปฏิว่าคือเว้าม่วนแท้ปฏิว่าเว้าง่ายๆนะครับเว้าบ้านๆเฮานี่ล่ะ นะเว้าบ้านๆซื่อๆตรงๆบ่มี เหล่มีเหลี่ยมหยังแต่ว่าได้เบอร์โทรเจ้าของควายแล้วโทรสอบถามเบิ่งเด้อครับเด้อผม ช่องฟาร์มมงใช่ผมบ่มีส่วนใดส่วนเสียกับเจ้าของควายนะครับ ก่อนที่ซื้อสิขายมัดจำกันต้อง ทำรายละเอียดตำหนิตีค้นกันให้ดีนะครับเอานี่นะครับสำหรับวัน ที่27 สิงหาคม 2568เช้านี้ตลาดคำบง ก็คือขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน อยู่ดีสบาย นอนหลับได้เงินหมื่นตื่นมาได้เงินแสนแบนนึกออกได้เงิน4-5 ล้านเด้อครับเด้อขอขอบคุณหลายๆ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ